สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ เก้าสิบ วันพักรบ เดินเกมแสวงหาพันธมิตรสนับสนุน โลกนะครับดูนะครับจะผ่อนคลายลงนะครับหลังดราม่าละครนะพักรบสงครามการค้าสหรัฐจีน เก้าสิบ วันนะครับนะได้ถูกนำเสนอไปทั่วโลกจนส่งผลนะครับให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยฟื้นนะพุ่งขึ้นนะอย่างแรงในขณะที่ราคาทองคำโลกนะครับก็ร่วงแรงนะครับนะต่ำกว่า สามพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับขณะที่ทำคลิปนะมาอยู่แถวๆ สามพันหนึ่งร้อย นะดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วนะครับอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะ นะผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะแล้วติดตามดูนะครับว่าสิ่งที่ผมคาดการณ์เนี่ยนะมันจะเป็นอย่างไร หนึ่งนะครับการประเมินผลนะจากสงครามการค้าของสหรัฐยกแรกของทั้งสองฝ่ายนะทั้งสหรัฐแล้วก็จีนอะไรเนี่ยนะครับ นะครับประการแรกนะครับสหรัฐเนี่ยมุ่งหมายเล่นงานจีนถึงตายนะถึงพังพินาศใหญ่พูดง่ายๆนะครับ สองนะครับจีนแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าที่ทางสหรัฐนะได้ประเมินคาดการไว้แต่แรกนะครับ แล้วก็สามนะครับตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรรัฐบาลและดอลลาร์สหรัฐนะครับถูกเขย่า ถูกทดสอบนะจากบรรดานักลงทุนทั่วโลกนะมันส่งสัญญาณเราเหมือนกันว่าเฮ้ย ชักไม่แน่ใจแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยนะเวลามันเกิดปัญหา นะทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะนักลงทุนทั่วโลกจะวิ่งเข้าหาพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐวิ่งเข้าหาดอลลาร์แต่รอบนี้ชักไม่แน่ใจ นะตลาดหุ้นก็ร่วงเละเทะเลยนะครับ สี่นะครับ นะการเปิดสงครามการค้าของสหรัฐยกแรกเนี่ยเปิดเผยจุดอ่อนแอของสหรัฐ คืออะไรครับลองคิดดูนะและจุดแข็งแกร่งของจีนคืออะไรนะครับลองคิดดู และปริยาจากทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเกิดขึ้นนะเมื่อทรัมป์ประกาศสงครามการค้า ของเขานะไปทั่วโลกแล้วก็เกิดเปิดสงครามการค้ากับจีนแบบเต็มรูปแบบซัดกันนัวเลยนะครับและจีนไม่ถอยด้วยนะตอนหลังสหรัฐต้องตามง้อขอคืนดีนะครับ มันเปิดเผยทั้งจุดอ่อนแอของสหรัฐและจุดแข็งแกร่งของจีนนะครับ ห้านะครับ นะเข้าใจตัวตนของทรัมป์ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะว่าเขาเป็นคนประเภท ไหน คือธรรมดาใช่ไหมเราคาดหวังเนี้ยแต่บอกว่าโอ้โหผมมองนะทรัมป์นะผมได้จะใส่หัว ไอ้ถ้าไปตีความหมายนะที่ผมใส่หัวแปลว่าอะไรฮะ ซึ่งมุมมองถ้าใครติดตามช่องผมมาผมก็บอกนะครับผู้นำในอุดมคติของผมเนี่ยเป็นผู้นำที่มีศีลมีธรรม แต่ผมใส่หัวไปตีความหมายเอาเองนะ สองนะครับ นะก็คือสิ่งที่นะเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การเดินเกมแสวงหาพันธมิตรสนับสนุนนะคือในช่วง เก้าสิบ วันพักรบเนี่ยนะ นะก็จะมีการเดินเกมแสวงหาพันธมิตรสนับสนุน นะของทั้งสองฝ่ายสองขั้วเนี่ยแหละ นะซึ่งจะมองเห็นว่าสหรัฐนะครับเริ่มต้นเดินเกมนะครับนะหลังจากนะพักรบ เก้าสิบ วันนะครับเดินเกมทัวร์ตะวันออกกลางนะครับ เพื่อเปิดดีลข้อตกลงใหม่ๆกับพันธมิตรตะวันออกกลางอย่างซาอุดิอาระเบีย นะครับ แล้วก็สร้างพันธมิตรใหม่นะครับอย่างซีเรียนะเพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียนะเข้ามาผูกมิตรนะ เป็นต้นนะครับ แล้วก็พยายามแทรกตัวนะเข้าไปคุยสันติภาพยูเครนนะครับทั้งๆที่ปูตินนะ เป็นคนแจ้งว่าขอคุยตรงกับยูเครนเท่านั้นนะครับ เอาแล้วมาอยู่ดีนะครับ ทางทรัมป์เนี่ยจะขอแทรกตัวเข้าไปวงเล็บนะครับมารยาทอยู่ที่ไหน ส่วนจีนและพันธมิตรบริกส์ของเขานะครับก็คงต้องมีการพูดคุยประเด็นต่างๆนะของการกระทำของทรัมป์และสหรัฐ นะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป และสอนให้เห็นนะครับว่าความสัมพันธ์ในกลุ่มบริกส์เนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงจริงหรือเปล่า นะหรือว่าจับตัวกันหลวมๆนะพอเขาจริงๆความเห็นแก่ตัวจัดนะของบางประเทศเนี่ยก็แตกนะครับไม่เข้มแข็งจริงต้องดูนะครับว่าการประชุมนะของ บริกส์ Summit นะสองพันยี่สิบห้าเนี่ยเป็นอย่างไร มีมาตรการอะไรใหม่ๆออกมาหรือไม่ นะในประเด็นต่างๆนะที่ทรัมป์ได้กระทำนะไปทั่วโลกเนี่ยนะครับ เพราะนี่คือ เก้าสิบ วัน นะครับข้างหน้า นะของการพักรบเนี่ยนะครับ เก้าสิบ วันข้างหน้าที่กำลังจะเป็นไปหลังสงครามการค้ายกแรกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมประเมินนะแล้วมองเห็นนะว่าระหว่างการพักรบ เก้าสิบ วันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมีการประเมินผล นะจากสงครามการค้าของสหรัฐยกแรกของทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีการเดินเกมแสวงหาพันธมิตรสนับสนุนตนนะครับของทั้งสองขั้วสองฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับ ติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับในระหว่าง เก้าสิบ วันนี้เป็นอย่างไรและหลัง เก้าสิบ วันผลจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ